สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านทางเพจพังน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรัก วันนี้เราไม่ได้พาพี่ฝ้ายเข้าป่านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนแต่ว่าพ่อควานพาออกมาเดินกินนะคะ ตามแบบบริเวณชายป่านะ อยากจะบอกว่าหญ้าเยอะมาก ปล่อยเลี้ยงนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ปล่อยให้พี่ฝ้ายเดินกินไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่หญ้าเยอะมากนะคะนี่นะคะ ก็เราก็จะพากินนะคะ ตอนกลางวันอย่างนี้เลยเนาะนะคะ ก็พอกินอิ่มแล้วก็คือถ้าพี่ฝ้ายรู้สึกร้อนแล้วนะคะ เราก็จะพาพี่ฝ้ายไปเล่นน้ำคลองนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าหญ้าเยอะมากนะทุกคนนะดูนะ นี่นะคะ นี่ บริเวณชายป่านะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนดูนะหญ้าเยอะมากนะคะ ทุกคน วันนี้พาพี่ฝ้ายออกเดินกินนะคะ ก็อ่าตอนแรกว่าจะพาเข้าป่าแล้วทีเนี้ยพอพ่อควานกลับมามันก็สายบวกกับว่าอ่า <coughs> มันครึ้มเหมือนฝนจะตกเนาะนะคะ ก็เลยอ่าไม่พาพี่ฝ้ายเข้านะแต่ตอนนี้ก็คือแบบมันมีแดดอ่อนๆแต่มันเป็นแดดของเหมือนแบบฝนจะตกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็เลยแบบพาพี่ฝ้ายออกเดินกินนะคะ นี่กินต้นมะม่วงไอ้ไม่ใช่ต้นมะม่วงสิต้นมะละกอนะคะ ที่เกิดตามธรรมชาติหมดไปแล้ว <laughs> หญ้าเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะดูพรุ่งนี้เราก็จะต้องเดินทางไกลนะคะ ต้องเดินไปตั้งแต่เช้านะคะ พาพี่ฝ้ายไปต่อสัญญานะคะ ก็จะต้องไปกันหมดเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ภาวนานะคะ ขอให้พรุ่งนี้นะคะ แดดอย่าร้อนฝนอย่าตกนะคะ <laughs> เพราะว่ามันมันก็เดินทางไกลนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกคน สี่ถึงห้า กิโลไปกลับก็เป็น สิบ กิโลได้เนาะนะ ถ้าแดดร้อนก็ร้อนทั้งช้างและควาน ถ้าฝนตกก็จะเปียกทั้งช้างและควานนะคะ ก็ภาวนานะคะพรุ่งนี้นะคะ ให้แดดไม่ร้อนและฝนไม่ตก นี่ลูกควานของเราสายลุยลุยไปด้วยทุกที่ นี่ทุกคนพ่อควานพยายามเรียกพี่ฝ้ายนะคะ เพราะว่าตรงนู้นหญ้ามันเยอะมากนะทุกคน มันเยอะแบบมันบริเวณชายป่านะคะ มันเป็นหญ้าเขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะพี่ เอฟ ซี ทุกคนที่มันเกิดตามธรรมชาตินะคะ นี่พี่ฝ้ายเราอร่อยกับอาหารตามธรรมชาติค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเอ้ยอร่อยใหญ่เลยพี่ฝ้ายเราดูนะทุกคนนะ